ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ วันนี้อยู่กับเกม HoN นะ ครับผม
If you deem it wise.
กับฮีโร่ Nomad นะฮะ ก็มาถึงก็แตะ คุกฝุ่นไปเฮ้ย ทีเดียวเบ๊ไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะ ได้อยู่ครับ first blood นาทีที่สามนะครับผม
The path clears before me.
มี rune regen พอดี ก็เลยนะครับ ส่งในเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ ดูเป็น Nomad นะครับ ฝ่ายเราเนี่ยมีด้วงวัตเตอร์อาร์มนะครับโกลเด้นวิวเป๊ปเป๊ปไม่กลางด้วยนะ เป๊ปไปล่าง
I'm focused.
ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีพีเดโซ ชิบหายมีสองโซเลยอะโซสติลเลอร์นะครับ แล้วก็โซอะไรโซซิต ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ แล้วก็ไพโลนะฮะตามด้วย คิว ไอ นะครับ หรือว่าชินั่นเองนะครับผม
The path clears before me.
คือวันนี้ต้องบอกกันว่า อ่า เกมไม่นานครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณ ยี่สิบ ปลายๆอ่ะ เออ เกือบเกือบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นาทีได้ แต่ score kill เยอะมากนะครับ ห้าสิบ ตัวเย็ดเข้
You'll miss the finale.
ถือว่า โคตรเยอะนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง kill ได้ ห้าสิบ ตัว วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าทำไมมันถึง kill ได้เยอะนะครับ
ศัตรูหายไป
คือ ผมจะ อ่า อธิบายไงดีวะ <laughs> อ่า สมมุติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชัยชนะอ่า
For the Sand Kingdoms.
ตอนนี้ Nomad ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะแบ่งสัดส่วนเท่าไหร่ดี
You.
ก็เกมนี้เนี่ยจะมีการเล่นของ Nomad ใช่ไหม ก็คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองนะครับ จุดขายอย่างหนึ่งของคลิปนี้ก็คือ Golden View นะครับ Golden View Golden View เนี่ย
My journey progresses.
แจ๊ เอ้ย โอ้โห เจอตันสวนตายว่ะ ตายไหม ตายไหม
The sands will wash away.
ตายไหมอืมกดหลุนแยกล่าง แล้ว ยังไง ก็คือหลบได้ กลับไปตีสวน เคาน์เตอร์สวย อ่า ฝีมือได้อยู่ ก็คือร่างปลอมไปตี ร่างจริงตี
The path clears before me.
เบ๊ สแมักดาวไปแล้ว อื้อหือ รอ เฉยเนี่
We all must penance for our sins.
ย มีเอาร่างปลอมตีหลบ อ่ะ ฝีมืออาจจะได้อยู่นะครับ คือเกมนี้ก็คือดู Nomad สองก็คือ Golden View เนี่ย มัน มันจะไม่เอาตัวมันออกมาเล่น มันจะสักพักหนึ่งอ่ะ
My journey progresses.
มันจะเอานกมาเล่นอย่างเดียวนะครับ เอามาเล่นเป็น support ออกของ sup ต่างๆ นะครับ นั่นคืออย่างที่สอง อย่างที่สามก็คือฝีมือฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือสัดส่วนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการชนะ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตียังไง เออ สมมติว่าความโหดของ Nomad อาจจะ
I'm focused.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยให้ชนะ อ่า การ support ของนกอาจจะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายตรงข้ามอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ไม่รู้นะครับ ทุกคนลองพิมพ์มา หรือแบบบางคนอาจจะมองว่าแมตช์เนี้ย ที่ชนะนะครับ หรือว่าที่ Nomad โหดเนี่ย อ่า Nomad มีส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นก ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายตรงข้ามแม่งกากเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้ผมไม่รู้นะครับทุกคนก็คอมเมนต์สัดส่วนของแต่ละคนมา ผมก็ยังไม่ดูนะครับ ผมดูเสร็จแล้วผมไป
The path clears before me.
ให้คะแนนท้ายคลิปแล้วกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสัดส่วนสามอย่างเนี่ยเท่าไหร่บ้างครับหนึ่งฝีมือโนแมดสองฝีมือนกสามเนี่ยความอ่อนของฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กดไปสี่ศูนย์แล้วนะเออ สี่ศูนย์ก็
For the Sand Kingdoms.
คิวไปคนเดียวเลย แต่ฉากไอฉากโซเจอสอง หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
I will end you!
จังหวะหลบหลายๆทีอ่ะโซไพโลอ่ะ ฝีมือได้อยู่นะจุกจุกเทพอยู่ ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป
If you deem it wise.
โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่
ศัตรูหายไป
carry ก็เยอะอยู่นะครับ มี คิว ไอ ด้วยนะครับที่เป็นตัว แกทาง carry นะครับเราก็คือ carry ตัวหนึ่งนะ
Will pay!
กดนิวิวมันก็ต้องเอาตัวมันออกมาเล่นก่อนนะตอนแรกมันจะไปเล่นนกเลยไม่ได้อุ้ยได้รุ่น double ครับ
Clears before
ตีทีนึงฮะหลบได้ครับกลับไปตีต่อแล้วตายเลยครับสองทีมีดู double ยังไงครับเอ้ยทีเดียวโอ้โหกดนิวิวเอ้ยตาย เกือบตายครับผม ไม่รู้ว่าเรียกว่าล้านหรือเปล่าหรือว่าเรียกว่าการทำ damage ครั้งสุดท้าย หกศูนย์มาแล้วโอ้โนแมดตีแรงเกิน
My journey progresses.
อัพอะไรนำเนี่ยอัพสี่ อัพเออัพสามก็สี่นำนะครับอ่า มันก็เลยจิ้มแรงนั่นเอง
I will end you! If you deem it wise.
อ่าลงมาไม่กลัวเลยครับตีสวนเอ้ยทีเดียวโอ้โห สามทีตายทุกคน มันมันรุนแรงขนาดนี้อ๋อมีรู double
ระวัง
แรงมาก ดูด้านล่างบ้างนะครับเป๊ปซันไป เอ้ยเรียบร้อยครับเพเซนตันอีกทีหนึ่ง stun ค่อนข้างเยอะนะ เฮ้ยไปดูโนแมดดีกว่าเจอโซโซวิ่งไล่ครับแล้วเคาน์เตอร์สวนตี สวนป้อมตี
Your journey is at an end, if you deem it wise.
นี่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเป๊ปตันเบ เบสวย อันจริง ตอนนี้มีสองโซใช่ไหมโซสติล กับโซซิต
I'm
<laughs> เออเราเราเราทำเกมมาเนี่ยเราเพิ่งเคยจะเห็นแมตช์ที่สองตัวนี้อยู่ด้วยกันนะ
The finale.
เพราะว่ามีสองโซไงใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรแค่บอกเฉยๆชื่อมันโซเหมือนกันเนี่ย ยังไงครับเจอโซซิตวิ่งไล่ชาร์จแล้วโอ้โหโซซิล skill ไปนะครับไม่รอดนะผมตายครับรอบนี้ คือ ulti ไม่มีไงนะเคาน์เตอร์ไม่ได้ ตอนนี้ก็สกอร์หนึ่งต่อสิบนะครับโนแมดกดไปคนเดียวเจ็ดตัว
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไปเจ็ดตัวที่มันคิวนะถ้าผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ มันก็หนียากจริงๆอะนะพอมันได้ rune ด้วยอะไรด้วย แต่จังหวะโซที่วิ่งมาตรงนี้อาจจะแบบหิวเองนะ เราเจอเคาน์เตอร์ตาย หรือมันไม่รู้ว่า ulti ไม่มีอะไรเงี้ยเออถ้า ไม่มี ulti โซได้นะ
Lead on.
แต่เจอเคาน์เตอร์เลยตายมานะครับ เล่นนกแล้วนะประมาณแปดนาที ก็เอานกเนี่ย อ่าออกเป็นรถเกาะนะครับ มาบินตามโนแมดอ่า ประมาณนี้ บางคนบอกว่า อ้าว เล่นอย่างนี้เนี่ย ไม่เล่นเอ็มพาร์ไปเลยวะ มันก็มีจุดดี
The sands will wash away your sins.
จุดเด่น ต่างกันนะ เอ็มพาร์มันให้ผลดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่านกเนี่ย สมมุติว่าเอ็มพาร์สิงโนแมดนะครับ อ่ะสมมติสมมติยังไงดีวะ คือข้อดีของนกอ่ะ มันสามารถบินทะลุทุกอย่างได้ใช่ไหม
If you deem it wise.
แล้วเหมือนจะเปิดการมองเห็นตัวที่มันอยู่ด้วยใช่ไหม
ศัตรูหายไป
ตรงที่มันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปิด อุ้ยเป๊ปซันแล้วโยก อ่าแตก เนี่ยมันมีไฟฉายส่องเนี่ยมันก็ทำให้เห็นตัว
I'm focused.
<laughs> ทุย
Your head will fall.
พี่เด พี่เดว่าไง อ่า บินไปดูลาลาวให้ครับ นี่มีกด skill แจ้โอ้โหร่างปลอมไปตีครับผม บอด อาวุธยัง
The path clears before me.
skill ได้นะ ยังไงชิเอ้ย ulti สวนแล้วเคาน์เตอร์ โอ้โหหายเลยครับผม แรงจริง อ่าเดี๋ยวผมลองลองปิดปิด map นะ อ่าปิด map แล้วก็ดูนก เนี่ย นกมันก็เปิด เขาเรียกว่าอะไรวะ
My journey progresses.
เปิดการมองเห็นตำแหน่งที่มันอยู่เหมือนกัน เออ มันก็เป็นตัวส่อง map ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันสามารถเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้ แล้วก็บินค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ เพราะมี skill บินเร็วนะฮะอ่ะสมมติว่า เอ็มพาสิงโนแมดอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่เพื่อนบวกตรงนี้ เอ็มพาจะใช้ skill หรือ item ได้เนี่ยมันต้องมาอยู่ใกล้ๆตำแหน่งนี้ใช่ไหม
The path clears before me.
แต่ถ้าเป็นนกบินอยู่เนี่ย มันก็บินแบบปุ๊บบินเป็นเส้นตรงไปช่วยเพื่อนได้เลยครับ ไป skill ช่วยเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เล่นเป็นนกอย่างเดียวนะ
เข้าปะทะตรงนี้
อ้าวโนแมดไปอยู่ไหนโนแมดไปเติมของอยู่
My journey progresses.
บรึบ
This is where it all ends.
สองโทเค็นคืออะไร มาพีเด
For the Sand Kingdoms.
แจ๊แจ๊แจ๊เอ้ยทีเดียว
You'll miss the finale.
ได้ไหม เปิดดัดไปครับ เรียบร้อย มาเอานกไปไหนแล้ววะเนี่ย เอานกไปช่วยด้านบนนะครับ คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ เอานกไปเล่นเนี่ย
Focus.
เราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันเยอะกว่ากัน
Focus.
ผมว่าข้อเสียเนาะข้อเสียเยอะกว่าวะ ผมว่าเอาเอาฮีโร่มาเล่นน่ะ
Your journey is at an end.
มันดีอยู่แล้วนะ
I will end you!
เบ๊ อ่าได้อยู่
We all must penance for our sins.
จึ๊กเคาน์เตอร์ไป สิบสองหนึ่งไปแล้ว แต่ว่านี้โนแมนมันก็เล่นส่วนมากจะเป็นการ โซโล่คนเดียวนะ
If you deem it wise.
ไม่ได้ว่าให้เพื่อนช่วยคิวนะ มันก็เดินใส่เดียวตลอด ดูดิ โอ้โห
Your head will fall.
ผ่าป้อมเลยเหรอวะเอ้ยเจ้าบอลวุฒตายแล้วจังหวะนี้ ตายว่ะตายว่ะตายว่ะเอาลักบอมไปตีก่อนเอ้ยไพโล skill แล้วหลบได้ครับเชี่ยแม่งอ่านเกมขาดว่ะ
Path is before.
แม่ง มองเห็นล่วงหน้าสองนาทีวะเนี่ยนี่ หลบสองทีได้ได้ได้สองรอบแล้วนะ หลบ skill พาโลไฟ ตายว่ะ เฮ้ย อันนี้ step จุกมันดีว่ะ
For the Sand Kingdoms.
หลบ skill ไพโลได้สองทีนะ
Lead on.
เหมือนแม่งอ่านอ่านเกมขาด อ้าวชิบหายนะครับเจอโซไล่ครับแล้วรอเคาน์เตอร์สวนเป๊ปมา stun อ้าวตายนี่ แล้วซัด
My journey progresses.
เจ๊เดียวสวย ได้อยู่ skill โซ cancel ไม่ได้เหรอวะ ไม่รู้โนแมดยืนรอ
Sandwraith will pay dearly for what he has done.
อย่างนั้นนะ เอามา กลับไปเติมเลือดบ้านก่อน
For the Sand Kingdoms.
ถ้าเล่นอย่างนี้นะผมว่าเอา Thunder มาเล่นไม่ดีกว่าหรอวะ ทำไมเอาไอ้ตัวนี้มาเล่นวะ Thunder มัน จะ
One day,
ulti
I will make void my forester's destinies.
อยู่ บ่อมันยัง ulti ได้อะเออ ยังเปิดเปิดตัวเปิด map ให้ก่อนได้อะ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ได้มีอยู่บ้านไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์เลยมั้งนะ แต่ว่ามันมี skill ที่ทำได้ตังค์ไหมหรอไม่น่าจะมีอะไรนะ
The sands will wash away your sins.
มาพี่เด เดินหาครับไม่เจอพี่เดกอดป้อมอยู่ครับแล้วไฟตรงข้ามอ้าวป้อมกลางเราแตกไปแล้ว เฮ้ยคิวเยอะจริงนะแต่ว่าไม่ได้ป้อมเลยครับสกอร์
If you deem it wise.
ยี่สิบต่อหนึ่ง เออตัวที่ตายตัวเดียวคือโนแมดตายนะตัวอื่นไม่ตายเลยวะ นี่แหละตายตัวนี้แหละ มอเตอร์บาม
For the Sand Kingdoms.
อ่าเปมเราได้ พี เค แล้วนะ
Uh, focus.
ตอนนี้เอาเป็นจอเกาะนะฮะวินวอล์กกับจอเกาะ ไป พี เค มาครับสตัน เจอปลดอาวุธครับแล้วโยก อุ้ยโอ้โหชี้แอนตี้สวนนะครับโดนเต็มๆสามดอกเลยแต่ว่า อ่าเวลมันยังน้อยครับแล้วก็ damage มันจะอายังน้อยอยู่ก็เลยไม่แรง
I will end you!
นี่เอานกมาบินดูให้อยู่ครับ
Sandwraith will pay dearly for what he has done.
แจ๊โอ้โหดอกเดียว หาย ไพโลโซชาร์จมาแล้วไม่โดนนี่กลับไปตีสวน
Everyone!
ว่าไงครับโซ steal แล้วเคาน์เตอร์
Your journey is at an end.
หาย
We all must penance for our sins.
เก็บไปสี่ นกก็ มีออร่ารถก่อ เหมือนจะได้ assist ด้วยนะ
For the Sand Kingdoms. Don't blink!
เอา รถก่อให้ครับแจ๊มาดิพี่เด
You'll miss Sands will wash away your
พี่เดอ่าอันนายไปแล้วครับตอนนี้ มาครับจอ เกาะ
If you deem it wise.
ขั้นสาม
Lead on.
อ่าได้ป้อมกลางขึ้นแล้ว จริงๆตอนนี้หน้าปิดหมอกมากเลยอ่ะจะได้แบบว่าเห็นว่า
My journey progresses.
นกเนี่ยมันส่องแมปให้ดีขนาดไหน
The Wraith will pay!
หรือว่าจะปิดวะเออผมว่าปิดดีกว่าวะเพราะว่าเราดูการส่องแมปของของนกด้วยเดี๋ยวดูหนึ่งก่อนหนึ่งวอนะครับ แจ๊โอ้ยทีเดียวหายเลย เฮ้ย
If you deem it wise.
นี่เคาน์เตอร์ไปชี้อู้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเป๊ปยกใส่ชี้ครับตายมาดีทีเดียว ตีแรงจริง ปิดหมอกแล้วกันนะครับขออนุญาตปิดหมอก เพราะว่าเราจะได้แบบเห็นว่านก เนี่ย
The path clears before me.
มันสร้างประโยชน์ให้ขนาดไหนครับมันก็บินเปิดหมอกได้ไง เปิดแมป ยังไงครับ พี่เดวิ่งไล่อยู่ครับ
เข้าปะทะตรงนี้
แล้วกลับไปสตันสวน เปิดดัดไปแล้วโดดเอ้าอี บิงนี่รอบตันในเยี่ยสุดยอดยังไงเนี่ยนกมันบินนำหน้าดูทางให้อ่ะ
My journey progresses.
จึ๊ก แจ๊เดียว เบแต่ว่าโดนแมลงเกาะอยู่นะครับก็เห็นอยู่ดี
The path clears before me.
เอาไม่เป็นไรปิดปิดหมอกไปปิดหมอก อ่า double อีกแล้วออกเป็น พี เค นะครับ ตอนนี้ก็ kill ไปยี่สิบสองตัวครับสกอร์สามสิบ สามสิบต่อสอง
I'm focused.
เฮ้ยเจ๊โอ้โห เออคนเล่นคนเดียวเลยโนแมดเอ้ย เนี่ยผมเกลียดฮีโร่ประเภทนี้ที่สุดแหละเวลาผมเล่นเนี่ยโนแมดไนท์ฮาว ตัวที่สเกลตัวที่แม่งตี
For the Sand Kingdoms.
แจ๊โจ๊แจ๊ตายอะไรเงี้ยสองทีสามทีตายอะไรเงี้ย คือเล่น support ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ <laughs> นอกจากจะเห็นตัวมันก่อน คือแม่งจิ้มทีหนึ่งตายนะฮะโดดทีหนึ่งตาย
Your head.
double แจ๊ แจ๊เนี่ยสองที
If you deem it wise.
โดนแล้วโซ อุ้ยโอ้โห อิ่มไปนานแล้วครับตอนนี้ สองทีตายอ่ะ ทำไงได้
The path clears before me. The Wraith will pay!
นี่ เอานกมาตอนนี้นกมีกระทาทรายนะครับกับรถเกาะ
I'm focused.
อ่าโดนแล้วพี่เด แจ้เอาโหบิงไปตีทีเดียวนะครับ เฮ้ยชี้ชี้ชี้หายเลี้ยว โอ้เลิกเถอะนะคอนนะ คอนเถอะนะ <laughs> ชอบอะไรไปสู้วะตอนนี้
For the Sand Kingdoms. The Wraith will pay!
ไม่ได้อ่านพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับ มาเอาเป็นเกนจูโร่นะครับผม
I'm focused.
นกก็มีอะไรบ้างเนี่ย มีรีมานานะครับ มี รถเกาะกระถาทรายแล้วก็รองเท้าด้วย อ่านกมันก็ใช้ไอเทมได้หมดเลยนะ
The sands will wash away your sins.
ครับถ้า มีมานา แต่รู้สึก ว่า
The path clears before me.
ใช้รี skill ไม่น่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันเคยมี bug ที่เอารี skill ใส่นกเนี่ย แล้วฮีโร่ก็รี skill ด้วย กลายเป็นว่า สามารถรี skill ได้ทุกสามสิบวิ มันก็ เลยเหมือนปรับว่า
If you deem it wise.
ไม่ให้นกเนี่ยใช้ รี skill ได้เลยนะครับผม น่าจะประมาณนี้แหละ
This!
แจ๊โอ้โหสองที มอบ <laughs> มอบไหวมันรู้มันหนีไม่ได้หรอก เฮ้ย ยังไงชิเคาน์เตอร์ แจ๊
Breaker!
หนีไม่รอดครับผม และ ulti ชิมันส่งผลสามทีอ่ะ บึบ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 
If you deem it wise.
โดนทีแรกทีที่สองมันก็ ulti แล้วมันยังไงก็โดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
Don't blink! You'll miss the finale!
นกสามารถปักวอร์ดได้ด้วยนะ อันนี้ไม่ปัก อ่ะ
For the Sand Kingdoms.
ซื้อวอร์ดอยู่
This is where it all ends!
เฮ้ย โดนโดนเคาน์เตอร์ อือหือยังไง เป๊ปมาช่วยขัดก่อนนะครับ
Path clears before.
อ่ารอบนี้ไม่น่ารอดครับอลังปอมไปตีเจอปลดอาวุธ เอ้ย ตายแล้ว โอ้โห ตายจนได้ แล้วซื้อเกิดไปไฟต่อเลยครับ ยังไงพีเดโดดใส่เป๊ปไม่รอด
If you deem it wise.
พีเดไม่รู้หรอโดนรถก่ออยู่อ่ะ อ๋อสถานรถก่อไม่ขึ้นนะครับ ระยะไม่ได้
The sands will wash away your sins. For the Sand Kingdoms.
อ้าว
Don't blink!
บิงมาหวด โอ้โหสองทีคว่ำสามสองมาแล้วครับ เคาน์เตอร์ โอ้โห รอบนี้เคาน์เตอร์ว้าว อ้าว ตายแล้ว ยังไงโซกำลังจะชาร์จ มา มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนปลดอาวุธ โดนปลดอาวุธ โอ้โห มีเขียว
Clears before.
โซชาร์จไปครับ ไม่โดน ยังไง เอ้ยเอ้ย ตาย ตาย ตาย
Your head
เตะเอ้ย ตายลักปอบตีหลบเอ้ย
goes for everyone!
ตี โอ้โห ไม่รอด นึกว่า รอดได้จังหวะนี้มันโคตรเท่ไปนะ ขึ้นไปในห้าตัวเลยนะ พยายามล็อกหลบอยู่แต่ไม่รอด อือหือโดนแล้วครับ เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะโอ้โห เสร็จมาเตอร์ออฟอาร์ม
Tread lightly.
ไปมาซันโอ้โหมีเขียว โยกแตกเลยครับ มีเขียวก็จะโดน damage เวทแรงกว่าเดิม เฮ้ยโซล็อกใครวะ เอาหูแม่งที่สัมผัสว่ะเยโด เป๊ปโยนเรียบร้อยครับ เสร็จดวง ตอนนี้เอาเป็นโคเด็กเวลหนึ่งนะสำหรับนก นี่กระทาทรายตึงขาไว้ครับเป็นเซนโดดมาซันอ้าว ตาย รอน้ำแม่เกิดสิบกว่าวิ
Lead on.
มาแล้วเกิดมาแล้ว
I'm
มา อันนี้เกมยังไม่ทันจบนะครับผมผมให้คะแนนได้เลยผมดูมา สิบยี่สิบนาทีแล้วเออสิบเก้ายี่สิบนาที สัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ให้ความเก่งของโนแมดอยู่ที่ห้า
The path clears before me.
สิบ ฝ่ายตรงข้าม เอ้ยไม่เอาให้เอามาเอามาไม่ <laughs> ผมให้สัดส่วนความเก่งของโนแมดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วความอ่อนของฝีมือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่
Where it all ends.
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนกของ Golden View มีส่วนกับเกมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่รู้นะทุกคนคิดยังไง ผมตัดสินจากตรงนี้เลยเออผมให้คะแนนจากตรงนี้เลย นะฮะ
One day, I will make void my false transgressions. If you deem it wise.
มาดูต่อครับตอนนี้ก็ สามสิบห้าคิวไปแล้วครับโอ้โหดูดีบิงไว้หัวสองทีแล้วนี่นกจับขาให้สวย มันก็มีส่วนเนี่ยผมให้ส่วนมีส่วนกับเกมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
My journey progresses. Lead on.
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ นิดหน่อยนิดหน่อยเองนิดหน่อย
I'm focused.
เป๊ปมาซันโคเด็กฉีดแล้วโยนมา เป๊ปได้คิวครับโนแมดบิงมา มืดครับผม วอร์ดอันหนึ่งหน้าบอกก็เห็นในบอกแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้นี่เล่นดีกว่านะ หลงยุทธอะหลงยุทธเล่นนกดีกว่าเยอะเลย มีคลิปที่ หลงพี่ยุทธอะเออ เล่นนกอย่างเดียวก็มีให้ดูนะ ผมว่าเล่นดีกว่าตัวนี้เยอะเลย
The sands will wash away your sins.
สามสิบเก้านะครับโอ้โหทีเดียวครับ แจ๊อ่าเก็บไปซี่ ใครออกเสกอะนกมีเสกอะ ยังไม่มีเสกนะครับมีรถเกาะโคเด็ก กระทาทราย
The path clears before me.
<laughs> นกหล่นเหรอ นกตกก็
Sandalf will pay dearly for what he has done.
ไม่เป็น ปัญหานะครับของของหล่นเนี่ย ฝ่ายเราจะเห็นว่าของมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่เห็นว่าอะไรตก
My journey progresses.
เราก็สามารถเอานกเนี่ยซื้อนกตัวใหม่ราคาไม่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบได้มั้ง บินมาเก็บใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการของตกเนี่ย ไม่ไม่เป็นปัญหาอย่างใดทั้งสิ้นเลย เออถ้าของตกแล้วฝ่ายตรงข้ามเก็บได้นี่ เป็นเรื่อง แต่ก็ไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวมีคนเกลียนเอาของ ไว้เสิร์ฟให้ฝ่ายตรงข้าม
The path clears before me.
มันก็อย่างนี้ก็ดีแล้วนะเออ สมัยก่อนเหมือนครับแบบโดโดดักตีโดขวดได้อะ ตอนนี้เอาเป็น hard นะครับอ่า
If you deem it wise.
damage น่าจะเพียงพอแล้ว ตีไม่เกินสองสามทีนะครับ โอ้โหทีเดียว เขียวอ่ะเพื่อนเขียวเขียว เขียวเหรอจ๊ะเขียวเคาน์เตอร์โอ้ยเอาโดนว่ะ นึกว่าเจอเคาน์เตอร์ว่าวแต่ได้อยู่เจอโซซันนะครับ เจอปลดอาวุธอีกโอ้โห ชี้ ulti อีก เกือบตาย ต่อไหมครับบิงไปตีต่อ เอ้ยมีเขียวมีเขียว เฮ้ยปลดอาวุธเย้าจะตายเย้าทีเดียว จึ๊ก อ้าวแต่ว่าตายครับ
My journey progresses.
สี่สิบสี่ไปแล้วซื้อเกิดมาบวกต่อเลย
Focus. I'm focused.
อ่ามาดามได้ไปสอง
Late will pay.
นกมะนาวหมดเหรอ อ้าว หายไปไหนอะรีมานา หายไปไหนอะนก
Sandalf will pay dearly for what he has done. This is where it all ends.
อุ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดแมปเมื่อกี้มันมืดนะ มันบิงมาแล้วหวดเลยอะ ทีเดียวตายเลยอะ เอ้ยเห็นได้ไงอะเห็นในบ่อได้ไงอะขอดูอีกทีได้ปะ
My journey progresses.
อ๋อกอต้องอันนี้นี่วะอ่ะกออีกที อ๋อนี่เห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วนะครับเห็นอยู่แล้ว เบ๊ะเดียวตาย สองบาร์แล้วครับ
I'm focused.
ทำไมฝั่งตรงข้ามไม่คอนวะ <laughs> สกอร์ห่างกันตั้งเจ็ดต่อหกสิบเอ็ด
I will end you!
บิงไปครับโอ้โหทีเดียว เฮ้ยเจอโซตันพีเดล่อเอ้ยโอ้ยเอ้ยตายว่ะเคาน์เตอร์สวนไปยังไงพีเดยังไล่อยู่แล้วโอ้โหเจ๊กลับไปเอาโซ ว่าไงพีเด เอาล้างปลอมไปตีก่อน skill หนึ่งลงมาตีเปอร์เซ็นต์ตันทีเดียวโอ้โหรอดเฉย สี่สิบแปด
I'm focused.
ไพโลทีเดียวแล้วครับบิงมาแจ๊ะเลย อ้าวโซโซอันนี้ อันนี้ โซสตีล
I will
แจ๊ะ
if you deem it wise.
อันนี้หมดอะไรอะ ซี เอ็ม นะครับเอามันเปลี่ยนแบบใหม่เหรอ ตอนแรกเหมือนไม่ได้เขียนอย่างนี้วะ เคาน์เตอร์ห้าสิบ เฮ้ยอ่าแต่ก่อนนะครับจบที่ห้าสิบตัวนะสกอร์ขึ้นห้าสิบเอ็ดแต่ว่าจบห้าสิบไปแหละ ก็ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย